อย่างที่บอกนะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงนะ อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธาตุอะไรนะคะ เอ่อ แล้วเราชอบ เราชอบธาตุอะไร อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ วันไหนเป็นวันดีสำหรับเรานะคะ ดวงเฮงๆก็จะบอกล่วงหน้าว่า ปีนี้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ การลงทุนนะคะ หรือว่าอะไรบ้างที่เราต้องควรระมัดระวัง หรือว่าเป็นปีเฮงของเราอะไรบ้างที่เราจะต้องทำหรือ ธุรกิจอะไรบ้างที่เหมาะกับธาตุที่เราชอบนะ ทักอาจารย์ฮับไปได้เลยนะคะ อาจารย์ฮับยังอยู่ในไลฟ์นะคะ เอ้ยทำแล้วดีเนี่ยบ้านพี่จริงๆบ้านพี่ทำฮวงจุ้ย ทำฮวงจุ้ยทั้งหลังอะ อาจารย์ฮับมาดูให้นะคะ มีการวัดองศาต้องจัดวางยังไงอะไรยังไงนะคะ ไม่ต้องทุบรื้อบ้านนะคะ ไม่ต้องทุบรื้ออะไรขนาดนั้นเอ่อเอ่อของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะแบบว่าเอออาจจะมีเอาวัตถุมงคลมาตั้งเสริมภายในบ้าน ซึ่งเหมือนกับ มันก็เหมือนของตกแต่งบ้านนะ มันก็สวยนะ พี่ก็ชอบนะเนี่ยอย่างโคมไฟหินเกลืออย่างเงี้ย พี่ก็ชอบนะ มันเหมือนการตกแต่งบ้านเนี่ยอย่างตรงเนี้ยพี่ก็ทำให้มันสว่างตลอด เงี้ยค่ะ เนี่ยพี่ก็ว่ามันสวยนะมันเป็นเหมือนกับแบบ ของตกแต่งบ้านอะ มันทำให้บ้านดูแบบดูมีสีสันเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างข้างบ้านพี่เนี่ยเป็นตรงนี้มันจะเป็นทิศตะวันออกใช่ไหมพี่ก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย ทิศตะวันออกมันก็ ก่อเกิดอะไรอะ อรุณสวัสดิ์เหรอตอนเช้าโอ๊ยจำไม่ได้ละ <laughs> ต้องถามอาจารย์ครับ อรุณสวัสดิ์มีต้นไม้ พาชมโคมไฟหินเกลืออีกทีได้ไหมคะได้ค่ะอาจารย์ ได้เลย จุดแรกทั้งหมดจะมีเอ่อ หนึ่งสองสามสี่สี่จุดอีกจุดหนึ่งจะอยู่บนห้อง จุดแรกเป็นโคมไฟหินเกลือตรงนี้ค่ะ นี่เป็นโคมแบบนี้ เป็นโคมแบบนี้เลยนะคะ แล้วมันก็เป็นเกลือจริงๆนะเนี่ยมันเป็นเกลือออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไว้บนห้องนอนด้วยอันนี้เป็นจุดที่สองนะคะ เราสร้างพลังในบ้านไงคะแล้วเวลาเราอยู่บ้านอะไฟอะเราก็ต้องเปิดให้สว่างหมดทุกดวงนะ เนี่ย เราต้องเปิดให้มันสว่างหมดทุกดวงแบบนี้เลยนะคะไฟอะ เนี่ยค่ะ มีกี่ดวงเราก็ต้องเปิดให้หมด เวลาเราอยู่ เวลาเราอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่า ความสว่างของบ้านเนี่ย โอ้ยอธิบายไม่ถูกว่ะ ต้องถามอาจารย์ <laughs> จุดนี้จุดนี้อีกจุดหนึ่ง อันนี้โคมไฟนี้จะดูแบบก็จะแพงหน่อย แต่ว่ามันสวย โคมไฟทำยังไงแล้วนะทำไมอาจารย์ถึงให้ตั้งสี่จุดแล้วนะเคล็ดลับหมดอ่ะ อย่างแบบระหว่างซิงค์น้ำใช่ไหมซิงค์ล้างจานกับเตาอย่างเงี้ยกับเตาแก๊สอย่างเงี้ย เราแบบเหมือนกับน้ำกับไฟอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ย อาจารย์ก็จะให้แบบเฮ้ยเราต้องมีต้นไม้นะมาวางกันไว้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำนะคะ คือ เออบ้านหลังนี้ทำตามอาจารย์แม้กระทั่งประตูหน้าบ้าน เมื่อก่อนอ่ะ ประตูหน้าบ้านจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย ประตูหน้าบ้านคือจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้คือมุมประตูหน้าบ้าน แต่เราก็เปลี่ยนใหม่ ประตูนี้เราไม่ใช้ เราก็ไปใช้ประตูนี้ เมื่อก่อนมีสองประตูเข้าออกได้สองประตู เราก็เลยจะไปใช้ประตูนี้แทน โอ้ยมองไม่เห็นเนี่ย เราไปใช้ประตูนี้แทน เพราะว่าประตูตรงเนี้ยมันจะมีช่องลมจากฝั่งนู้น มันจะมีช่องลม เพื่อที่จะพัดกระแสลมเป็นเป็นแล้วบ้านพี่หันไปทางทิศใต้ใช่ไหมทิศใต้เนี่ยลมมันจะดีเกือบทั้งปี มันก็จะเหมือนกับแบบพัดกระแสลมดีๆเข้ามาเนาะ ต้องให้อาจารย์อธิบาย ใครแบบเนี่ยถามอาจารย์เลย ทักอาจารย์ไปเลย รับรองเฮงๆแน่ใครอยากรวยทักอาจารย์ฮับไปได้เลยนะคะ สรุปว่าวันนี้มาบอกเคล็ดลับดีๆ แล้วก็มาบอกอะไรนะ มาบอกมาบอกฮวงจุ้ยด้วย เฮ้ยทำแล้วดีจริงๆ อันนี้เรื่องจริง ทำแล้วดีมาก